สวัสดีครับพี่น้อง มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม มาวันนี้มีหลายคนถามจายหนุ่มมาเยอะมากนะครับผม ทำจิ้นจอยากไหมนะครับผม นี่ครับ วันนี้จายก็จะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆทำตามจายหนุ่มได้เลยนะครับ วันนี้จายก็ได้กระดูกหมูมา 1 กิโลเนาะครับผม ส่วนเครื่องปรุงนะครับ มีมะเขือเทศ กระเทียม หอมแดง ตะไคร้นะครับผม แล้วก็ผักชีฝรั่งเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นยอดมะกอกอ่อนนะครับผม ยอดอ่อนมะกอกนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเกลือเนาะทุกคนนะครับผม มีเกลือนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับผม แล้วก็ตามด้วยผงขมิ้นนะครับผม แค่นี้ง่ายๆนะครับผม นี่ได้แล้วนะครับ รอปิดฝาได้เลยนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผม ก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคน ถ้าอยากจะทำทานตามจายหนุ่มนะครับผม นี่ครับ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนาะทุกคนนะครับผม เพราะว่ามันเปื่อยง่ายอยู่นะครับผม ไฟแรงหน่อยนะครับ ทำตามจายหนุ่มได้เลยนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงก็เดี๋ยวจายจะบอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผม มีพริก มีกระเทียม มีหอมแดงนะครับผม มีตะไคร้เนาะครับผม แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ ถ้ามีนะครับผม ใส่ด้วยนะครับผม แล้วก็ไอ้ยอดอ่อนมะกอกนะครับผม ถ้ามีนะครับ เข้ากันมากเลยนะครับผม พี่น้องนะครับผม นี่ครับ หลังจากที่ผ่านไป 40 กว่านาทีนะครับผม เริ่มสุกแล้วทุกคน นี่ครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับผม พี่น้อง ท่านใดที่อยากทำทานตามจายหนุ่มก็ลองดูนะครับ กลิ่นหอม บอกเลยอร่อยมากนะครับผม สำหรับเมนูนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้จายหนุ่มก็ได้กับข้าวแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ